สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตของหัวใจทั้ง 4 ห้องนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยหัวใจห้องบนขวา ห้องล่างขวา ห้องบนซ้าย และก็ห้องล่างซ้ายนะคะ การจำของนักเรียนที่จะรู้ว่าห้องใดเป็นห้องขวาหรือว่าห้องซ้ายนะคะ เมื่อนักเรียนหันหน้าเข้าหาจอโทรศัพท์มือถือหรือว่าจอคอมพิวเตอร์นะคะ มือด้านซ้ายของนักเรียนนะคะ จะตรงกับห้องขวา ส่วนมือด้านขวานักเรียนก็จะตรงกับห้องซ้ายนะคะ เรามาดูนะคะวิธีการทำงานของระบบนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากร่างกายของคนเรานะคะ ก็จะส่งเลือดเสียหรือว่าเลือดสีดำนะคะ ที่ออกซิเจนน้อยมากนะคะ ส่งมาที่หัวใจห้องบนขวานะคะ แล้วก็ส่งต่อมาที่ห้องล่างขวายังเป็นเลือดเสียอยู่นะคะ เมื่อถึงห้องล่างขวาแล้วก็จะนำไปฟอกนะคะ ฟอกที่ปอดนะคะ ให้เป็นเลือดดี เมื่อปอดฟอกเป็นเลือดดีแล้วก็จะกลายเป็นสีแดงเห็นไหมคะ สีแดงแล้วนะคะ ก็เป็นเลือดดีนะคะ ส่งมาที่หัวใจห้องบนซ้าย ส่วนห้องบนซ้ายก็ส่งต่อมาที่ห้องล่างซ้ายต่อนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่ร่างกายของคนเราอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อร่างกายคนเราใช้งานแล้วไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเกิดกลายเป็นเลือดเสียอีก ได้รับคาร์บอนไดออกไซด์อีกนะคะ ก็จะกลายเป็นเลือดเสียก็จะต้องนำมา ที่หัวใจห้องบนขวาอีกเหมือนเดิม ก็คือจะเป็นระบบหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะคะ เราถึงเรียกว่าระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ เรามาดูกันต่อที่วิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานตามปกตินะคะ มาดูข้อที่1นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับร่างกายไม่หักโหมจนเกินไป และควรออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ หมายความว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกไม่ใช่แอโรบิกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ คือออกกำลังกายที่ใช้เวลาเช่น 30 นาทีเป็นต้นไปนะคะ จะใช้ออกซิเจนในการออกกำลังกายมากนะคะ แล้วก็มีการวิ่ง การปั่นจักรยาน การว่ายน้ำ การเต้น การกระโดดเชือกเป็นต้นนะคะ มาดูข้อที่2นะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงเลือดนะคะ ก็จะเป็นอาหารจำพวกที่มีวิตามินเคสูงนะคะ ช่วยบำรุงเลือด ช่วยทำให้เลือดแข็งตัวดีนะคะ เช่นอาหารประเภทตับ เครื่องในสัตว์ ไข่แดง ไข่ต้มนะคะ ผักใบเขียวต่างๆ และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดอุดตันได้นะคะ ข้อที่3 เป็นปกติเลยคือ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วนะคะ ข้อที่4นะคะ ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดการเลือดออกได้นะคะ ครูจะเพิ่มเติมนะคะในหัวข้อของกรุ๊ปเลือด กรุ๊ปเลือดเราเรียกอย่างเป็นทางการว่าหมู่โลหิตนะคะ ประกอบกันด้วย 4 กรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปแรกก็คือ A 2 นะคะ B 3 AB กรุ๊ปสุดท้ายนะคะ กรุ๊ป O ค่ะ ทำไมต้องเป็นสีแดง เพราะเน้นว่ากรุ๊ป O นะคะ มีมากที่สุดในโลกนะคะ และก็ในไม่ว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศใดๆนะคะ ก็จะมีกรุ๊ปนี้เยอะที่สุดเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเรียนกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สรุปแล้วนะคะ คือระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยเปรียบเสมือนการขนส่งของร่างกายนะคะ ระบบขนส่งของร่างกายนะคะ ช่วยลำเลียงเลือดและสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เราจึงควรดูแลรักษาให้เป็นปกตินะคะ จะทำให้อวัยวะส่วนอื่นๆ หรือระบบอื่นๆทำงานได้ดีด้วยนะคะ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดที่จะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีนะคะ ก็คือนี่เลย กีฬาว่ายน้ำนะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยออกกำลังกายได้ทุกส่วนและระบบต่างๆทำงานได้ดีด้วยนะคะ ครูก็ขอจบเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ